โรคอ้วนประตูสู่โรคร้าย นอกจากโรคความดันโลหิต โรคเบาหวาน โรคหัวใจ แล้วโรคความอ้วนเนี่ยค่ะ เกิดจากไขมันเนี่ยยังมีโรคอะไรอื่นๆ ตามมาอีกเยอะแยะมากมาย วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะโรคที่1เลยนะคะ ก็จะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ คนอ้วนเนี่ยมักมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เพราะคนอ้วนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ออกกำลังกายค่ะ นั่งนั่งนอนนอนเป็นสาเหตุที่จะทำให้ปอดของเราเนี่ยไม่ขยายเต็มที่นะคะ และก็ทำให้หายใจติดขัดบางคนมีติดเชื้อที่ปอดด้วยนะคะ เมื่อหายใจไม่เต็มอิ่มเต็มปอดเนี่ยก็จะทำให้มีอาการเหนื่อยง่ายค่ะ และแนะนำนะคะให้ออกกำลังกายแล้วก็หายใจเข้าลึกๆค่ะ โรคที่2ค่ะ โรคภาวะหยุดหายใจขณะหลับชนิดอุดกั้นค่ะ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับนี้นะคะ เกิดจากการมีบางสิ่งบางอย่างไปอุดทางเดินหายใจของเราค่ะ ซึ่งในคนอ้วนนี้นะคะ จะมีเนื้อเยื่อไขมันเนี่ยปริมาณมากค่ะนอกจากที่จะอยู่บริเวณอื่นแล้วยังอยู่บริเวณลำคอของเราเนี่ยเยอะเลยนะคะ จึงทำให้มีการสะดุ้งตื่นนะคะ อยู่บ่อยๆ เวลาเรานอน เวลาเราพักผ่อนหรือสะดุ้งตื่นเวลาตอนกลางคืนนะคะ ส่งผลให้พักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ และก็มีอาการปวดศีรษะ มีอาการเวียนหัวหรือหน้ามืดอยู่ตลอดเวลาค่ะ โรคที่3ค่ะ โรคนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ ตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ไขมันชอบไปเกาะ จึงทำให้ตับเนี่ยค่ะทำงานได้ลดลง เกิดการหลั่งคอเลสเตอรอลที่ถุงน้ำดีเป็นปริมาณมากๆเลยนะคะกลายเป็นตะกอนที่สะสมจนเป็นก้อนนิ่ว อาการของโรคนี้ก็คือปวดรุนแรงบริเวณชายโครงด้านขวานะคะและก็ปวดร้าวไปจนถึงไหล่ขวาด้วย อาการปวดต่างๆนะคะ จะเกิดขึ้นก็หลังที่เราทานอาหารมันๆนะคะ แล้วก็อาหารที่มีไขมันสูง มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ โรคพวกนี้จะเป็นภัยเงียบต่อชีวิตของเรามากเลยนะคะ อยากมีสุขภาพดีเราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเองนะคะ ไม่อยากเป็นภาระคนอื่น ไม่อยากเป็นภาระหมอ ให้หันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ